ไหม ลบเลือนริ้วรอยด้วยการปัดเพียงครั้งเดียว หากมีริ้วรอยบนใบหน้าให้เช็ดออก ไม่ว่าคุณจะมีริ้วรอยรอบดวงตาถึง 5 ปี ริ้วรอยริมฝีปาก 10 ปี ริ้วรอยหน้าผากตีนกา 20 ปี เพียงแค่เช็ดและลอง หากคุณไม่สามารถกำจัดริ้วรอยของคุณได้ ฉันคืนเงินเต็มจำนวน วอนคนริ้วรอยยาวหยุดเสียเงินเยอะ ครีมลดเลือนริ้วรอยจากประเทศญี่ปุ่น เช็ดทุกวันเพื่อขจัดทุกริ้วรอย เซรั่มต่อต้านริ้วรอยซึมเข้าสู่ผิวได้ลึก คืนความยืดหยุ่นของผิว ฉันให้สัญญากับคุณ ถ้าซื้อไปแล้วไม่พอใจ สามารถส่งคืนได้ภายใน 15 วัน เพียงใส่เหตุผลการคืนสินค้า เก็บเงินปลายทางไม่พอใจคืนได้ คุณจะรู้ว่ามันทำงานได้ดีหรือไม่ ลบเลือนริ้วรอยและทำให้ผิวขาวขึ้น มีสิ่งนี้ก็เพียงพอกับการบำรุงผิว สั่งซื้อตอนนี้เพื่อรับส่วนลดพิเศษสำหรับเทศกาลสงกรานต์ เห็นไหม ลบเลือนริ้วรอยด้วยการปัดเพียงครั้งเดียว
คุณยายวัย 70 ผิวยังเต่งตึงเหมือนเด็ก ไม่มีรอยย่นและไม่มีร่องแก้ม ในความเป็นจริงคุณยายใช้ครีมต่อต้านริ้วรอยและคืนความอ่อนเยาว์นี้ ไม่ว่าคุณจะมีริ้วรอยหน้าผากและเส้นรอบวง 10 ปี หรือริ้วรอยรอบคอ 20 ปี สามารถใช้งานได้ ได้รับการพัฒนาโดยทีมผู้เชี่ยวชาญชาวญี่ปุ่น เป็นเวลา 20 ปี ต่อต้านริ้วรอยและฟื้นฟูผิวเติมคอลลาเจนบนใบหน้าที่สูญเสียไป ทาแล้วออกฤทธิ์ทันที เนื้อสัมผัสสดชื่นและไม่เหนียวเหนอะหนะคุณจึงสามารถใช้ได้ในฤดูร้อน ไม่ว่าคุณจะอายุ 30 40 หรือ 50 ต้องลองเลยจริงๆ